ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนหาเหรียญ เหรียญดิจิตอลนะครับ เหรียญคริปโตนะครับ ก็นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูก่อนว่ามันจะถอนได้กี่เหรียญนะครับ อ่ะ เดี๋ยวกดไปที่ withdraw ก่อนนะครับ อ่ะ ดูนะครับ นี่เราสามารถถอนได้เยอะมากนะครับ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ยู เอส ดี นะครับ ดอลลาร์ ก็ถอนเข้า Faucet Pay นะครับ เดี๋ยวผมจะทำสอนทำหาเหรียญนะครับ อ่า มี Bitcoin Ethereum อะไรได้หมดเลยนะครับ เยอะมากนะครับ นี่มีชิบะด้วยนะครับ ก็การถอนขั้นต่ำก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ยู เอส ดี นะครับ น่าจะถอน เอ้ย น่าจะทำได้แล้วถอนได้เลยนะครับ มาที่ พี ที ซี นะครับ short link นี่ผมทำยากนะครับ ต้องทำในคอมนะครับ แล้วก็เคมนี่ครับ เป็นรูปก๊อกน้ำมาที่เคมก่อนก็ได้นะครับ อ่า กดเข้าไป อ่า แล้วก็ให้เราเลือกเลขนี่นะครับ หนึ่งบวกสองก็ได้สามนะครับ ได้สอง เจ็ด อ่า แล้วก็กดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็กด reward ไปได้เลย แค่นี้นะครับ เราก็ได้มา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า ยู เอส ดี แล้วนะครับ แต่ผมก็มันก็สามารถถอนได้แล้วครับ แต่ผมจะมาสอนเข้าไอ้ พี ที ซี นี่นะครับ อ่ะ มีงานนะครับ ได้เยอะมาก หนึ่งงานก็ได้เยอะ แล้วก็มาที่ View เอ ดี นี่นะครับ กดเข้าไป แล้วก็รอ สิบ วินะครับ มันมีหลายงานนะครับ ก็ให้ทุกคนกด กดรับให้หมดเลย แล้วก็จะได้แต้มมาถอนเข้ากระเป๋า Faucet Pay ได้ทันทีนะครับ เดี๋ยวผมจะถอนให้ดูนะครับ อ่า แค่นี้กดติ๊กถูกไปแล้วก็กากาเว็บที่มันเด้งมาออกนะครับ อ่า แค่นี้นะครับ <coughs> การถอนเงินมาที่ Withdraw เลยนะครับ ผมจะถอนให้ดูเลยนะครับ ประวัติการถอนก็มีแค่นี้นะครับ ก็เป็นเว็บที่ผมได้รีวิวไปเว็บที่แล้วนะครับ ถอนเป็น Bitcoin นะ อ่า ผมจะมาถอนเป็น Bitcoin นะครับ เข้า Faucet Pay นะครับ เหรียญอื่นมีเยอะมากนะครับ แต่ผมจะมาถอน Bitcoin อ่า แล้วก็ให้เราใส่ที่อยู่ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะดูเงินก่อนนะครับว่ามีอยู่เท่าไหร่ อ๋อ ของผมยอดถอนมันยังไม่ถึงนะครับ ก็ต้องไปดูวิดีโอแล้วก็เคลม เคลมนะครับ เป็นลูกบล็อกน้ำให้ครบก่อนนะครับ ถึงจะถอนได้ แต่ผมรับประกันเลยนะครับ ถอนได้จริงนะ อันนี้ยอดถอนของผมยังไม่ถึง ก็เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป ก็ฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาเว็บดีๆแบบนี้มาแนะนำอีกนะครับ แต่ผมรับประกันนะครับ เข้าจริง เข้าแน่นอนนะครับ อ่า นี่ขั้นต่ำมันอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ยู เอส ดี ก็ ฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ